นะครับวันนี้เขากลับมาถึงคันที่คันที่สองนะครับเป็น เอ็ม ยู เอ็ม ยู อย่างไรพ่อ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับผม อยู่บ้านบ้านแก้งเด้เนาะบ้านแก้งครับบ้านแก้งเป็นคันที่สามของหมู่บ้านนะครับแต่ว่าคันนี้สีบ่คือหมู่พอเราเรียกสีน้ำเงินนะครับผม ว่าเฮามา คันแรกมาจากบ้านอย่างก็เราดงเราดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วเลยไปนี่ก็ที่มีผมมาติดไว้วันสองเขาปีที่สองนี่ป่ะครับเป็น เอ็ม ยู นะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์มันมันสิเป็นรุ่นเก่าของผมนะครับแต่ว่านี่มันเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ เป็น เอ็ม ยู นะครับตัวนี้แยกระบบเบิดติด ติดอยู่หน้าบ้านพ่อเลยนะครับนี่ ลูกค้าไม่ต้องเอารถไปนะครับผมมาติดให้เองนะครับตอนนี้ก็ว่าเป็นสามทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง จักทุ่มแล้วนี่ สองทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะครับผม เววันที่แปดธันวาคมนะครับสองทุ่มสี่สิบแปดอยู่เด้อ สี่ทุ่มเสร็จแท้นะครับใช่ไหมลูกชินเสร็จไหมสี่ทุ่ม มันต้องเสร็จนะไม่เสร็จไม่ได้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มมันต้องเสร็จนะตัวนี้นะครับ เอา อุ้ยไฟดับอีกแล้วบกโก้บกโก้ ฟังนั่นผู้ใดไฟอะ
อ๋อคนนี้จะได้ซื้อ
ต่อต่อไฟต่อ ผู้ใดเตะไฟ นะครับ
เป็นน้ำปลาของนั่นแหละ เดี๋ยวติดอ่ะติดอ่ะ
มันบายละเอาดีๆเดี๋ยวมันสะดุด นะครับพี่น้องกะเตรียมคันรถนะครับรอบนี้เอามาหกเครื่องครับ ทั้งผ่าทั้งเครื่องยกนะครับ ผ่ากับเจ็ดสิบแปดสิบพื้นนะครับแล้วก็เครื่องยกอีกหกเครื่องพี่น้องเด้อขึ้น อำเภอดงหลวงมุกดาหารแล้วก็สิไป อำเภอดอนตาลนะครับมื้ออื่นเช้า คันมื้ออื่นเช้านะที่อยู่อิสกินะครับอยู่ดงหลวงคือเก่าล่ะคันที่สาม ก่อนที่เข้าดงหลวงนะครับอิสกิที่หาสิบสี่แรงแล้วก็สิไปดอนตาลต่อ ดอนตาลรู้สึกว่าจะเป็นหาสิบแรงแล้วก็สิไปชนุมานต่อเลยครับเป็นจอห์นเดียครับที่สิบห้าแรงพี่น้องเด้อ ครับเขาก็ใส่ไฟนะครับผมเกียบที่สามทุ่มแล้วนะครับผมกะจิร้องนะครับระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับ อยู่บ้านนี่นะครับเด้อ อยู่บ้านไอ้ไอ้ยังไง ไอ้บ้านยังไงพ่อ บ้านแก้งเนาะบ้านแก้งนะครับบ้านแก้งพี่น้องผมก็ลืมเอื้อนดูหลายจนลืม อยู่บ้านแก้งนะพี่น้อง เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สองนะครับผมแยกระบบสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เวลากะสี่ห้าทุ่มแล้วครับเหลืออีกประมาณสองนาทีเท่านั้นนะครับ ยกง่ายไหมต่อ เออ ยกงานตัว โอเคนะครับ ยกรถใส่รถอย่างพ่อนี่
หกล้อ
หกล้อเออสบายอยู่แล้วล่ะ ยก ลองระบบน้ำมันก่อนพี่น้องกระเดือกอยู่พี่น้องเด้อหาทุ่มแล้วเขาต้องเร่งงานออกให้พี่น้องเขานะครับเพราะงานมันหลายเดือกปันใดนะครับมาหอดยามใดกะ นะครับเขาก็เฮ็ดนะครับ คันแรกเขามาหอด ไอ้ จักทุ่มมา มาประมาณหกโมงกว่านะครับคันแรกคันที่สองก็มาหอดบ้านพอประมาณ สองทุ่มกว่า นะครับมาหอดก็เฮ็ดอยู่ประมาณจักสองชั่วโมงกว่านะครับได้อยู่ ตัวนี้ ลองระบบน้ำมันอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวที่ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกนะครับ ทุกอย่างใส่ได้ปกติเบิดนะครับผมที่สำคัญติดตั้งฮอดหน้าบ้านที่เก่านะ เอ็ม ยู นะครับ พอแล้วต่อพอแล้วตำนี้ละ สวยงามแล้ว นะครับชุดแยกระบบ เอาไฟไต่เบิ้งน้ำมันให้เร็ว เบิ้งระบบน้ำมันให้เราเนี่ย เป็นเหล็กล้างน้ำทั้งคันนะพี่น้องคันนี้นะครับเป็นคันที่สามแล้วก็เป็น เอ็ม ยู ล้วนๆนะครับติดตั้งแต่ปีก่อนนะครับผม ติดปีก่อนคันแรกนี่ครับยางไปประมาณสามสิบเมตรนะครับ นะครับแล้วก็ คันหลังที่สองแล้วก็ อีกคันหนึ่งอยู่คุมซีเมนต์ตกนะครับ วางติดวางเดือนที่แล้วนะพี่น้องเด้อ นะครับ มือเอื้อนนะครับเหลือสี่คันนะพี่น้องเด้อ โอเคป่ะ ยกหางดูต่อ ยกหางให้พี่น้องเบิ่งดู หางกับปกติพี่น้องเด้อ โอเคอย่าให้มันเด้งกับพอ นะครับ ถ้ามันกระดอนนะต้องตั้งไม่อีกพี่น้องมันต้องตั้งตั้งจูนไม่เบิดนะครับ เอ็ม ยู มันสิเฮ็ดยากแน่จักหน่อยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมบ่ค่อยแนะนำให้ติดตั้งนอกสถานที่นะครับเด้อ สำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่ามันมันเฮ็ดยากแน่อยู่นะครับ เอ็ม ยู เอ็ม ยู มัน มันเฮ็ดยากแน่อยู่ครับ นี่
กูบอกเบอร์สิบสองแล้วกู
ถ้าผู้ใดไปเฮ็ดเองก็
เก็บ
ต้องนะครับ ฮู้จักสูตรนะครับเด้อ เอ็ม ยู ทุกคันนะครับ เอ็ม ยู เอาใบดันลงไปต่อ ต้องฮู้จักสูตรนะครับถ้าเขาบ่รู้สูตรเขาก็สิเฮ็ดยากนะครับบางครั้งนะครับ ที่ผมไปเจอมานะครับไปติดกับ บ่รู้ว่าค่ายใดพี่น้องเพิ่นน้ำหมู่บ้านนี่แหละบัดที่นี่เพิ่นต้องได้แก้นะครับ เพราะว่ามันดันแล้วมันบ่คืนเบิดเลยนะครับหางกับกระด้องกระเด้งนะครับเด้าดินแง่ๆอยู่นะครับ นะครับพวกพวก เอ็ม ยู นะครับเขาต้องเบิ่งดีๆนะครับสำหรับผู้ใดที่สิเฮ็ดเองหรือว่า มือใหม่นะครับผมมันมันอาจสิ เฮ็ดยากในจักน้อยนะครับอันนี้ผมบอกนะครับเป็นวิทยาทานให้นะครับ ง่ายๆถ้าเป็น
อันนี้เขาเรียก
เอ็ม ยู นะครับมันสิยากในจักน้อยอยู่ครับ
ตายมันเกิดขึ้น
แต่พวกผมเฮ็ดดูแล้วพวกผมรู้นะครับ ก็เคยไปแก้ให้เขาเจ้าอยู่นะครับ มันใบดันมันบ่ มันมันเป็นไงมันมันลงแล้วมันบ่ขึ้นนะครับ เออมันบ่ดีดกลับพี่น้อง พวกผมก็ได้ไปแก้ให้เพิ่นนะครับ บ่แม่นว่าอั่นติดกับเฮาอูเฮานะพอดีเฮาไปติดอยู่ข้างบ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นเห็นเว้าเว้าเว้าโจทย์มาให้ผมนะครับผมก็เลยแก้ให้นะครับก็ใช้งานเท่าเท่าทุกมื้อนี้แหละครับ บ่ได้มีปัญหาก็นี่แหละพวกผมก็ เฮ็ดให้ เอ็ม ยู ก็ยากแน่พวก นี่แหละครับ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันอยู่อิสกิอยู่ดงหลวงคือเก่าล่ะครับคันที่สามมื้ออื่นเช้านะครับพี่น้องเด้อ